ในธรรมะหกสิบที่ได้กล่าวเมื่อวานเนี่ยนะ ความจริงแล้ว ผู้ที่ไม่มีความเข้าใจในเรื่องปัจจัยอะไรเนี่ย ถ้าเอาธรรมะทั้งหกสิบคือปิยรูปสาตรูปเหล่านี้ไปเพ่งอย่างเพียงพอจริงๆเนี่ย มันเป็นปัจจัยและปัจจยุบันอยู่ในตัวอยู่แล้ว เป็นทั้งเหตุเป็นทั้งผลอยู่ในตัวซึ่งถ้าเอามาพิจารณาบ่อยๆอย่างที่ทบทวนนะว่าในหกสิบมีอะไรบ้าง แบ่งเป็นกลุ่มเป็นอายตนะ ภายในหก อายตนะภายนอกหกนั่นนะ วิญญาณหก ผัสสะหก นั่นนะ เวทนาหก สัญญาหก เจตนาหก ตัณหาหก วิตกหก วิจารหก นั่นนะ ทั้งหกสิบนี้ถ้าพิจารณาจริงๆเนี่ยนะ เอามาใคร่ครวญเนี่ยมีทั้งปัจจัยและปัจจยุบันนั่นนะ ซึ่งสามารถแปรรูปได้ตั้งหลายอย่าง คืออย่างที่เราคุ้นเคยถ้ามองโดยปฏิจจสมุปบาทนั้นค่อนข้างจะเห็นชัดเลย นะในในฐานะเป็นปัจจัยกับปัจจยุบัน ถ้าอย่าง อย่าง จักษุ กับรูปเกิดอะไร จักขุวิญญาณ ธรรมะสามอย่างประชุมกันก็เรียกว่า ผัสสะผัสสะก็เป็นปัจจัยแก่ เวทนา ผัสสะนั้นเป็นปัจจัยแก่สัญญาด้วยเนี่ยนะเป็นปัจจัยแก่ทั้งเวทนาเป็นปัจจัยแก่ทั้งสัญญา ตัวเวทนาเนี่ยนะ สมมติถ้าเวทนาเนี่ยดูได้จากรูป ถ้ารูปเป็นอิทธารมณ์ เวทนาก็จะเป็น โสมนัสเวทนาหรือสุขเวทนาเนี่ยนะ อิทธะคือน่าปรารถนา ถ้าอารมณ์นั้นเป็นอนิฏฐาอนิฏฐะเนี่ยนะ คือไม่น่าปรารถนาอันนั้นก็เป็น โทมนัสเวทนา ถ้าอารมณ์นั้นปานกลาง มัชฌตารมณ์เนี่ยเวทนาก็เป็น อุเบกขาเวทนา เพราะถ้าทั้งเวทนาเหล่านี้จะเป็นอะไรก็ตามจะเป็นโสมนัสก็ตามจะเป็นโทมนัสก็ตามผลก็คือ ตัณหา เนี่ยนะจะจะมาจากเวทนาใดเป็นปัจจัยก็ตาม ผลที่สุดก็คือตัณหา สัญญาก็เป็นปัจจัยที่สำคัญของ ตัณหา มานะ ทิฏฐิ พันถ้าพูดตัณหาที่ใดนะมานะกับทิฏฐิเท่ากับ พูดแล้ว นั่นนะเพราะว่า ทำเป็นเครื่องเนิ่นช้ามีสัญญาเป็นต้นเหตุเนี่ยนะเพราะสัญญาเนี่ยเพราะสัญญาตัวนี้มันแบ่งประเภทเป็น กามสัญญา พยาบาทสัญญาและ วิหิงสาสัญญา มันก็เท่ากับเนี่ยตัณหามานะก็เข้ามาแล้ว ทีนี้ทั้งตัณหามานะทิฏฐิเหล่านี้อย่างไรก็ไม่พ้นอะไร กายกรรม วจีกรรม และ มโนกรรม ซึ่งกรรมก็คือตัว เจตนานั่นแหละ พันตัวตัณหาเป็นปัจจัยแก่ แก่กรรม ทีนี้เมื่อบุคคลทำกรรมเนี่ยนะ โดยทั่วๆไปกรรมก็เป็น เวลาคิดถึงก็คิดถึง คิดถึงกรรมนะพันก็จะต่อด้วย อะไร วิตก กับ วิจาร ทีนี้ลำพังไอ้ตัววิตกวิจารเนี่ยยกมาเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ที่จะกล่าวแม้กระทั่งอ่านะคำว่าวิตกวิจารเนี่ยเกิดร่วมกับจิตกี่ดวง อกุศลสิบสอง มหากุศลแปด อ่านะ แล้วก็รูปาวจรกุศลอีก หนึ่งคือปฐมฌาน เนี่ยนะก็ ทีนี้ถ้ากล่าวปฐมฌาน อ่านะทุติยฌานเป็นต้นก็เท่ากับ แสดงละ ซึ่ง กรรมที่จะนำเกิดเนี่ยนะตัวกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่นำเกิดในภพใหม่นั้นอ่ะ จะเกิดในภพใดจะดีจะชั่วอยู่ที่วิตกเพราะวิตกนี่เป็นมรรค เป็นมรรคปัจจัย เป็นมรรคปัจจัยที่จะทำให้มีอะไรอีก เป็นมรรคที่ทำให้มีนะ ตาตามเดิมนั่นแหละ วิตกเป็นมรรค กรรมเนี่ยเป็นนานักขคณิกกรรมปัจจัย เห็นไหม ตัณหาเป็น อุปนิสัยปัจจัย มันถ้าถ้าเราใคร่ครวญดีๆเนี่ยนะธรรมะหกสิบนั้นนะเป็นทั้งปัจจัยและ ปัจจยุบันเป็นเหตุเป็นผลอยู่ในตัวพันผู้ที่ ศึกษาพระธรรมกลุ่มนี้แล้วก็เพ่งอย่างดีเนี่ยนะถึงไม่ได้เรียนปัจจัยมา ก็เพียงพอแล้วที่จะพ้นทุกข์ ถึงอย่างสมมติว่าพระภิกษุที่อยู่ในพระสูตรพระภิกษุที่บวชมาพรรษาแรกๆเนี่ยนะสมัยที่พระองค์ยังไม่แสดงคัมภีร์อภิธรรมเลยเนี่ยนะ ถามว่าท่านรู้ปัจจัยไหม ท่านก็รู้เพราะว่าจากธรรมะ หกสิบเนี่ยนะธรรมะหกสิบที่เป็นปิยรูปสาตรูปนั้นนะบางอย่างก็เป็นเหตุและ บางอย่างก็เป็นเหตุบางอย่างก็เป็นเป็นผลซึ่งเหตุผลเหล่านี้เนี่ยตามปกติ พวกนี้มาจากอะไร เมื่อวานเราบอกว่าอายตนะหกเนี่ยมาจากอะไรก็มาจาก ขยายขันธ์ห้านั่นเอง ขันธ์ห้าเนี่ยเอามาขยายก็เป็น ปิยรูปสาตรูปนะถ้าเอาปิยรูปสาตรูปมามองก็จะเป็นอะไร ปฏิจจสมุปบาท นั่นนะ พันในขันธ์ห้าขยายมาเป็นปิยรูปสาตรูปเชื่อมไปต่อหา ปฏิจจสมุปบาทนั้นกรรมวัฏกับวิปากวัฏกับกรรมวัฏก็จะมอง มองเห็นพันถ้ามองเห็นอย่างถ้ามีความรู้ความเข้าใจเรื่องตัณหาก็ เข้าใจชัดใน สมุทัยสัจในนะ ทีนี้ในขณะเดียวกันพวกนี้ก็เป็นอารมณ์ของ สมุทัยเป็นอารมณ์ของความ เพลิดเพลินเนี่ยนะทุกอันก็เป็นที่ตั้งแห่งความเพลิดเพลิน ฉะนั้นความเพลิดเพลินในสิ่งเหล่านี้นี่แหละที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดใน ในภพใหม่เนี่ยนะ มันถ้าถ้าไปมองพิจารณาให้ดีนั้นจะเห็นขันธ์ ขยายไปเป็นธรรมะหกสิบนะเชื่อมปฏิจจสมุปบาทซึ่งทั้งอันนี้ เอาตัวนี้เป็นหลัก อายตนะภายในเป็น เป็นหลักเนี่ยนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะมองปฏิจจสมุปบาททั้ง หกทวาร นั่นนะ ปฏิจจสมุปบาทสายทวารตานั่นนะซึ่งพระองค์แสดง แสดงทั้งหลายๆวิธีด้วยกันวิธีแสดงปฏิจจสมุปบาททวารตาทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายทวารใจเลยก็มี หรือแสดงแบบรวดเดียวไปเลยนั่นนะ รวดเดียวไปเลยว่าเช่นอายตนะภายในกับเพราะสลายตนะ ทำให้เกิด ผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทานเป็นต้นเนี่ยนะเพราะธรรมะเหล่านี้ก็บางทีก็แสดงรวบ บางทีก็แสดงแยกซึ่งเราก็เอาสามารถเอามาพิจารณาใน ในชีวิตที่เป็นจริงของเราฉะนั้นถ้า พื้นฐานมีความเข้าใจเรื่องเจตนาหกดีเนี่ยนะ ความรู้ในเรื่องกรรมสกตาก็ ก็ดีแล้ว ถือว่ามีความรู้เรื่องกรรมสกตาอย่างดีเลยแหละ นะ ถ้ามีความเข้าใจเรื่องเวทนาดี ตัณหาจะไปไหน แล้วก็จะมองเห็นทั้งกรรมวัฏวิปากวัฏด้วยใช่ไหม ตัวกรรมวัฏคือตัว เจตนาเนี่ยนะตัวกรรมเป็น กรรมวัฏ เนี่ยนะตัวเจตนาเป็นกรรมวัฏ อายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหกบางส่วนวิญญาณหกผัสสะหกเวทนาหก โดยมากแสดงเป็น วิปากวัฏเนี่ยนะ ตัณหาที่เข้าไปเพลิดเพลินเนี่ยนะพวกนี้ก็เป็น กิเลสวัฏส่วนวิตกกับวิจารเนี่ยเป็นบริขารของ กรรมเอ่อเป็นบริขารของกิเลสวัฏเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นบริวาร เป็นอาหารอย่างดีที่ส่งเสริมไอ้กิเลสวัฏ นั่นก็ ถ้ามีการเอาไปทำปริญญาบ่อยๆในทวารทั้งหกก็จะเห็นทั้งโดยปัจจัยและโดย ปัจจยุบันนั้นถ้ารวมๆแล้วเนี่ย ถึงไม่กว้างขวางในเรื่องปัจจัยมากนักแค่นี้ก็เพียงพอจริงๆที่จะ ที่จะเบื่อหน่ายนะที่ที่จะเบื่อหน่ายถ้า ถ้าไม่ไม่ไปคิดจะไปเป็นคนชี้แจงเป็นคนอธิบายอะไรมากมาย แต่ถ้าเป็นพวกกลุ่มปฏิสัมภิทาอีกนะฟังแค่นี้เนี่ยเขาก็เป็น เขาสามารถไปเพ่งต่อได้ทันที เหมือนกับว่า คนที่จะเดินทางเนี่ยนะ คนที่จะเป็นคนเดินทางไกลเนี่ย ถ้าเป็นนักเดินทางจริงๆใช่ไหม อาจจะบอกถนนเขาแค่ เส้นสายเล็กๆเอ่อเส้นสายใหญ่ๆแค่ ไม่กี่สาย ถ้าเขาเดินไปเองเนี่ยนะเขาจะเห็นเป็น ถนนแยกไปตามหมู่บ้านต่างๆไปตามซอยต่างๆเลยนะพูดแต่ถนนหลักๆก็พอ ฉันใดก็ดีผู้ที่พิจารณาธรรมะพิจารณาอริยสัจเนี่ยนะ ถ้ามีความรู้ในธรรมะทั้ง เนี่ยนะถ้าแบ่งเป็นอายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหกวิญญาณหกภาษาหกเวทนาหกสัญญาหกเจตนาหกตัณหาหกวิตกหกวิจารหก หรือพูดอีกในหนึ่งก็ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยนะแล้วก็วิญญาณภาษาเวทนาสัญญาเจตนาตัณหาวิตกวิจาร นะถ้ามีความรู้เท่านี้ก็เอาไปตรึกไปเพ่งนั้นก็สามารถ เอาไปเจริญเอาไปปฏิบัติได้อย่างกว้างขวางแล้วก็ไม่มีที่สุดด้วยเนี่ยนะ แต่ที่เจริญไม่ได้ก็เพราะว่า ก็ ว่าโดยรวมๆเราก็ไม่ไม่มีศรัทธาบริบูรณ์พอที่จะเชื่อว่า ทางอันเนี้ยที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ เนี่ยนะเราคือถ้าคิดดูนะถ้าเรามีความเชื่อว่า อันนี้มีค่าแบบเงินเป็นทองปั๊บเนี่ยเราจะแกะทันทีเลยนะเกาะติดด้วยเลย ถามว่าดูได้จากอะไรดูได้จากว่า ไอ้ของอันนั้นมันจะราคาเท่าไหร่จะซื้อจะขายปั๊บเนี่ยนะเราตื่นทันทีกันเลยนะกำลังหลับงวงเงียงวงเงียอยู่เนี่ยพอบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องได้เสียปั๊บเนี่ยตื่นทันทีเลยแล้วก็หลับต่อได้ คือสิ่งเหล่านี้ถ้าถ้ามองว่าเป็นทางทางที่จะออกจากวัฏทุกข์จริงๆเนี่ยนะ เราสามารถเอาไปตรึกไปคิดอย่างตื่นตัวอย่างเต็มที่เลยเพราะคิดว่าจังหวะนี้แหละที่จะช่วยให้เรา พ้นทุกข์ นะทวนอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไปตรึกน้อยเนี่ยนะ จะเห็น ทั้งทุกขสัจกับ สมุทัยสัจน้อย ตัวขันธ์ห้าที่ที่เราพูดตั้งแต่ตอนแรกว่าขันธ์ห้าเป็นไปกับอะไร ชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและ อุปายาส ขันธ์ที่เป็นไปกับชาติชราพยาธิมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาส ถ้ามีการจำแนกแจกแจงไปแล้วก็คืออายตนะภายใน อายตนะภายนอก จักขุวิญญาณผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาตัณหาวิตกวิจารที่เกิดตามทวารต่างๆเนี่ยนะที่ไหลสืบเนื่องไปใน ทวารต่างๆทีนี้ที่เกิดตามต่างๆก็แยกแยะโดยความเป็นเหตุกับ เป็นผลใช่ไหมบางอย่างก็ในฐานะเป็นปัจจัยบางอย่างก็ฐานะผลของ ปัจจัย ทีนี้การพิจารณาสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะทางธรรมถือว่าการสามเนี่ยสำคัญมาก อดีตอนาคตและ ปัจจุบันใช่ไหม ถ้าหากว่าเราไม่เอาการสามมาจับเนี่ยนะ สิ่งเหล่านี้มันจะไม่น่ากลัวอะไรเลย เนี่ยนะมัน มันไม่ได้เป็นทุกข์เป็นโทษไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวด้วยฉะนั้นอย่าลืมว่าผู้ที่เจริญวิปัสสนาโบราณเลยนะสมัยพุทธกาลส่วนใหญ่เนี่ย จะระลึกชาติได้ใช่ไหม ปุพเพนิวาสานุสติญาณ เขาจะมีปุพเพนิวาสานุสติญาณซึ่งปุพเพนิวาสานุสติญาณนั้นเป็นเหตุใกล้ของ กรรมสกตายาน ที่เรียกว่าเป็นเหตุใกล้ของญาณทัศนะเนี่ยนะคือกรรมสกตายาน เสร็จแล้วผู้ที่ มีญาณอย่างอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญต่อการบรรลุคือ จุตูปปาตญาณก็คือกรรมสกตานั่นเอง นั่นนะก็จะ ความรู้ถ้ารู้ปุพเพนิวาสานุสติญาณดี กรรมสกตาญาณดีก็จะมองเห็นเหตุเห็นผลใน นะ พวกนี้เขาจึงเรียกว่าสังสารจักรใช่ไหม จะเห็นโดยความเป็นสังสาระ คือหมุนอ่ะนะลำดับสังสาระคืออะไร คือลำดับแห่งขันธ์ ธาตุ อายตนะ อ่ะนะที่ไหลสืบเนื่องไอ้ไหลเนี่ยคือจักร อ่ะนะสังสารจักรถ้ามีอีกคำหนึ่งก็คือวัฏฏะอีกคำหนึ่ง ก็ขยายเป็น กรรมวัฏวิปากวัฏและ กิเลสวัฏเนี่ยนะก็ไหลสืบเนื่องกันไปโดยความเป็นเหตุเป็นผลซึ่งถ้าแยกออกมาก็คือ ทวารหกซึ่งไอการไหลไปในวัฏฏะอย่างนี้ไม่มีใครหยุดได้ ชะลอได้ไหม ขอค้างดาวสักห้าสิบปีนี้ได้ไหม หมายความว่าเช่น สมมติเราอายุห้าสิบแล้วนะ ทำให้มันค้างเติ่งเอาห้าสิบสักห้าสิบปีเนี่ยทำได้ไหม หยุดเนี่ยนะให้มันอยู่สภาวะแค่นี้แหละ มีใครทำได้มั่งเพราะฉะนั้นทำไม่ได้นั่นแหละจึงเรียกว่า จักรเนี่ยนะ เป็นสังสาระที่ที่ลึกไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยนะไหลไปอย่างเงี้ยเรื่อย ไม่มีใครมีอำนาจที่จะหยุดได้อย่างแท้จริง หยุดแค่เห็นได้ไหม ไม่ได้หยุดแค่ได้ยินก็ไม่มีใครหยุดได้ เพราะเหตุผลเหล่านี้มันเป็นไปสืบเนื่องนะแม้กระทั่งดูอยู่แบบเรียกว่าหยุดดูตาค้างให้ตลอดเลยนะ ถามว่าตามันหยุดด้วยไหม ชรามรณะไม่ได้หยุดด้วยหรอก ถ้าหยุดนี่แย่เลยนะ ถ้าถ้าสมมติถ้าเลือดมันหยุดวิ่งเลยนะ เลือดหยุดไหลเวียนอะถ้าอะไรจะเกิดขึ้น สมองสมองไม่ไม่ได้รับเลือดไปเลี้ยงกี่นาทีเสียหาย ถ้าเลือดมันเลิกไปเลี้ยงสมองประมาณสิบนาทีก็ เรียกว่าเลิกจำอะไรหมดแล้วนะไม่ต้องจำลูกจำหลานแล้วต่อไป หมดความสามารถแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถ้าหยุดได้จริงๆนะแย่เหมือนกันนะ อวิชชา ผู้ที่อย่างพื้นฐานเนี่ยนะเอา ธรรมะ ทั้งหกสิบมาพิจารณาโดยทั้งปัจจัยและปัจจยุบันพิจารณาทั้งเหตุทั้งผล อันนี้ก็ถือว่าญาตะปริญญาเนี่ยบริบูรณ์ ถือว่าญาตะปริญญานี่บริบูรณ์ถ้าเอาพวกเนี้ยมาคิดในเรื่องตามสูตรตั้งแต่แรกเลยที่พระองค์แสดงให้เห็นครั้งแรกชัดๆเลยนะ ว่า ทุกขาริยสัจเป็นไฉนชาติปิทุกขาความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ประจวบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดก็ไม่ได้สมหวังก็เป็นทุกข์เนี่ยนะโดยย่อขันธ์ห้าคือตัวทุกข์ฉะนั้นถ้าเอาสิ่งเนี้ยไปใคร่ครวญไปคิดบริบูรณ์จริงๆก็คือ ตีรณะปริญญา เนี่ยนะถ้าไปคิดบริบูรณ์ได้ดีจริงๆนะคิดตามนั้นแหละ ซึ่ง ถ้าถ้าคิดให้ดีๆนะมันมีข้อปฏิบัติอยู่ในตัวหมดแล้วล่ะ เนี่ยนะ ถ้าเอาขันธ์ห้าไปเห็นโดยชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาส คิดแบบนี้มากๆนั่นแหละเรียกว่า ตีรณะปริญญาไอ้ตีรณะปริญญาสี่สิบหรือสี่สิบสองเนี่ยนะที่ที่เราเห็นเห็นเนี่ยมีพ้นนั่นไหมมีไหมชาติชรามรณะ ก็คือชาติชรามรณะ และเพิ่มพยาธิด้วยซ้ำเลยนะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาส นะก็เพิ่มอีกสังกิเลสิกะธรรมโตบ้างสาสวะโตบ้าง นะก็เพิ่มเพิ่มแต่ว่าโดยรวมๆก็คือ ชาติชรามรณะถ้าแสดงชาติชรามรณะเนี่ยนะอนิจจัง ทุกขังก็เท่ากับแสดงแล้วใช่ไหมตรงตัวนะท่านก็ว่ารวมๆอนิจจัง ก็แสดงแล้วทุกขัง ก็แสดงแล้วแล้วใครมีอำนาจบอกว่าไอ้สิ่งที่ไม่เที่ยงให้มันเที่ยง ไอ้สิ่งที่เป็นทุกข์ขอให้มันเป็นความสุขก็ไม่มีผู้ใดมีอำนาจอย่างแท้จริงใน ในสิ่งนี้ก็คือความเป็น อนัตตาอยู่โดย ธรรมชาตินั่นนะ ถ้าหากว่าเกิดการตามเห็นแบบนี้มากๆตามเห็นโดยตีรณะปริญญาเนี่ยนะยาตะญาตะปริญญาที่เป็นปัจจัยอย่างดีของตีรณะปริญญา ทีนี้เมื่อตีรณะปริญญาทำจนชำนาญจริงๆว่า ตามเห็นขันเหล่านั้นนั่นแหละโดย นะเช่น เรื่องความไม่เที่ยงหรือเรื่องความตายเนี่ยนะ ไม่เที่ยงก็คือตายก็อันเดียวกัน ถามว่าถ้าอบรมอย่างนี้บ่อยๆอนุปัสสนาไหนจะบริบูรณ์ ถ้าเห็นบ่อยๆอย่างนี้อ่ะนะ อนิจจานุปัสสนาจะบริบูรณ์ ถ้าตามเห็นบ่อยๆนั่นแหละเรียกว่าอนิจจานุปัสสนาเนี่ยนะ ถ้าอ่ะนะตามเห็นว่าตัวนี้แหละคือตัวชราพยาธิ ตัวโศกอ่ะนะเป็นที่ตั้งแห่งโสกะปริเทวะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์และโทมนัสเนี่ยนะถ้าตามเห็นอย่างนี้บ่อยๆอะไรบริบูรณ์ ทุกขานุปัสสนาจะบริบูรณ์ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่า ไม่มีใครมีอำนาจนะว่าขอไอ้ที่เกิดแล้วก็อย่าแก่ที่แก่แล้วก็อย่าเจ็บอย่าป่วยที่ป่วยแล้วก็อย่าตายที่ตายแล้วก็อย่าเกิดอีกเนี่ยนะ ไม่มีใครมีอำนาจใช่ไหมเริ่มเห็นชัดว่า ขันธ์ห้าเหล่านี้ไม่มีผู้ใดมีอำนาจอย่างแท้จริงนั่นแหละเรียกว่า อนัตตานั้นผู้ที่เจริญตามเห็นขันธ์เหล่านี้โดยความเป็น อนัตตาซึ่งไม่มีผู้ใดมีอำนาจอย่างแท้จริงก็ อนัตตานุปัสสนาก็จะ บริบูรณ์ถ้าอบรมอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ เป็นอัธยาศัยเลย ถามว่าจะตามเพลิดเพลินในสิ่งนี้ไหม นนะคิดไหมว่าอย่างลงไปดีนะ อายตนะภายในก็เยี่ยมอายตนะภายนอกก็แจ๋ว การเห็นก็ประเสริฐเป็นต้นเนี่ยนะจะไปถือไหมถือสำคัญในสิ่งเหล่านี้โดยโดยเป็นของที่น่าเพลิดเพลินไม่เห็นอันนี้แหละนิพพิทานุปัสสนาก็บริบูรณ์ เนี่ยนะ ถ้านิพพิทานุปัสสนาบริบูรณ์ก็ไม่น่ามีปัญหาว่าจะปฏิบัติผิดแล้ว ขอให้เบื่อในธรรมะทั้ง ทั้งหกนี้จริงๆเถอะเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็จะหลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบอย่างแน่แท้ ทีนี้ถ้าถ้าเราระลึกแบบนี้บ่อยๆนะจะเห็นชัดใน นิโรธสัจจะหน้าสิบสามนะ ว่าก็ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นไฉนความดับด้วยสามารถสำรอกโดยไม่เหลือความสละความสละคืนความปล่อยวางความไม่มีอะไรในตัณหานั้น นะก็ตัณหานั้นเนี่ยนะเมื่อบุคคลจะละละที่ไหน เมื่อจะดับย่อมดับที่ไหนสิ่งใดเป็นที่รักเป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นั้นเมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น เนี่ยนะ ก็ถามว่าจะละตัณหาเนี่ยละที่ไหนก็ละที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ละที่ธรรมะ อายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหกวิญญาณหกภาษาหกเวทนาหกสัญญาหก นะ อะไรอีก สัญญาหกเจตนาหกตัณหาหกวิตกหกวิจารหก เนี่ยนะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวไปเนี่ยนะโลกิยธรรม ก็ถือว่าได้กล่าวหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะละตัณหาก็ละที่นี่แหละ นะละด้วยอะไร ก็ละด้วยปหานะปริญญาตัวที่ละจริงๆอ่ะนะ ตัวที่ละสิ่งเหล่านี้ได้เด็ดขาดคือตัวปหานะปริญญา ปหานะปริญญานี้เท่ากับอริยมรรค เนี่ยนะตัวปหานะปริญญาก็คือ อริยมรรคเพราะถ้าเข้าใจว่าพวกนี้เป็นวัตถุ คือเป็นอารมณ์ของการทำ ญาตปริญญาเป็นวัตถุของการทำ ตีรณะปริญญาแล้วตั้งอยู่ในตีรณะปริญญาอบรมทำให้มากก็เป็น ตีรณะปริญญาชั้นสูงแต่ก็เป็นปหานะปริญญาแบบโลกิยะเนี่ยนะ อันถ้าเจริญได้อย่างเต็มที่ที่สุดก็จะเนี่ย ก็จะปหานะปริญญาเพราะถ้าจะละก็ละที่ ที่สิ่งเหล่านี้นี่แหละนะก็ละที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ อันถ้าหากว่าละฉันทราคะได้ก็ ก็ดับตัณหาได้ ปกติปหานะมี มีห้าประการใช่ไหม ปหานะห้าก็คือหนึ่ง ตทังคะปหานสอง วิคัมพนะปหาน สาม สมุจเฉทปหาน สี่ ปฏิปัสสัทธิปหานห้า นิสรณะปหาน เนี่ยนะหันตทังคะปหานเนี่ยอมอะไร ญาตะปริญญาและ ตีรณะปริญญา สมุจเฉทปหานเป็นปหานะปริญญา วิคัมพนะปหานก็เป็น เป็นปัจจัยที่สำคัญของ ญาตะปริญญาหรือเป็นปัจจัยที่สำคัญของตีรณะปริญญาแล้วก็เป็นปัจจัยที่สำคัญของปหานะปริญญาผลของปหานะปริญญาก็คือเนี่ย ปฏิปัสสัทธิโดยที่มีนิพพานเป็น อารมณ์นะนิพพานก็คือตัว นิสรณะปหาน พันถ้าจะนิสรณะละได้อย่างเด็ดขาดก็ต่อเมื่อมี พระนิพพานเป็นอารมณ์